สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆครับผมแรงๆนี่ครับแนวกินแลงบ่าวหมีครับผม บ่าวหมีตำบักหุ่งครับ แต่ตอนตำบ่าวหมีไม่ได้ตำให้เบิ่งหรอกครับนี่ แล้วก็เส้นหมี่เอามาลวกจะมากินกับตำบักหุ่งครับผม แล้วก็มีหน่อไม้ครับผมพี่น้องหน่อไม้ต้ม แล้วก็มีหมูกรอบนะครับทอดเองครับผม แล้วก็มีปลาทอดนิดหน่อยครับผมปลาทอด นี่ครับพี่น้องมาแซ่บๆตอนแรงๆข้าวแลงนำบ่าวหมีเด้อ บ่กินข้าวแลงครับแต่ว่ากินแบบนี้แหละครับนี่ มื้อนี้นะเฉพาะมื้อนี้ครับ กินแบบนี้ครับผม มื้อนี้ ขึ้นยากครับขึ้นยาก ตำบักหุ่งแซ่บๆเลยสีสันเป็นจังไงครับตำบักหุ่ง ฝีมือบ่าวหมีตำเอง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> มาแซ่บๆนำกันกับบ่าวหมีเด้อพี่น้องเด้อนี่ มีเส้นหมี่ลวกด้วยนะครับนี่แล้วก็มีหมูกรอบทอดเองนะครับนี่หมูกรอบทอดเองครับ หน่อไม้ มาตะบานหมดแล้วครับ มาต้ม หน่อไม้ถุง มาต้มอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่งเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยใหม่ๆเลยครับพี่น้องควันห่วยๆเลยเส้นหมี่กับฮ้อนๆอยู่ ตำบักหุ่งกับตำเสร็จใหม่ๆเลยครับผม ปลาทอดนี่ก็แซ่บอยู่เด้ครับพี่น้องถึงมันสิดำไปนิดนึงแต่ก็แซ่บครับ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันกับบ่าวหมีครับผม แนวกินแลง แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ขึ้นยากครับขึ้นยาก อืมรู้สึกว่ามีอาการปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดในจมูกอยู่นะคือจะเป็นไข้นะพี่น้องกินเผ็ดๆมันไล่ไข้มึงกันนะ เนี่ยพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้อง อ่า ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็มารับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวหมีนำเด้อครับพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องผม อ่ะพี่น้องขอตัวไปแซ่บๆกันครับผมพี่น้องนี่ แซ่บๆตอนแรกครับผม เป็นข้าวเย็นไปเลยเนาะครับผมมื้อเย็นไปเลยเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม ตอนนี้ก็กินสองคนครับ ฝ่ายบัญชีครับ นี่นะเอาตึกใจฝ่ายบัญชีแล้วครับพี่น้องนี่หมูกรอบๆยำฟังเสียงดู ไม่เสียง นี่ครับ แซ่บๆเลยปลาทอดก็มีแต่ว่า ฝ่ายบัญชีบ่าวหมีบ่กินนะปลา ปลานิลทอดนี่ มันดำเพราะว่าบ่าวหมีใส่อัน รสดีครับพี่น้องมันเลยดำแต่ว่ามันแซ่บเด้พี่น้อง อืมข้าวเหนียว ทอดแบบกรอบๆเลยครับ อืม ครับ ตำบักหุ่ง มีหน่อไม้ หมูกรอบ อ่ะพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันครับผมพี่น้อง แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ข้าวแลง มื้อเย็นแซ่บๆครับผมพี่น้อง